อืมจิ้มซีฟู้ด จะได้ไม่เลี่ยนมากครับ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ขาหมูเยอรมันบะหมี่นะครับผมเอ๊ะต้องบะหมี่ขาหมูเยอรมัน <laughs> อ่ะนั่นแหละครับผมขาหมูเยอรมันนี่คือซื้อมานะครับผมแล้วก็เอามาทอดเองนะครับคือขานี้ประมาณสองสามเก้าหรือสองเก้าเก้านี่แหละครับจำไม่ได้แต่ว่าไม่ถึงสามไม่ถึงสามร้อยนะครับแล้วก็มีบะหมี่น้ำจิ้มมีเป็นน้ำจิ้มสุกี้แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะเดี๋ยวเราจะมีทานคู่กับตัวน้ำซุปด้วยนะครับขอซดซุปก่อนทุกคน เป็นซุปแบบ อร่อยมาก ซุปกระดูกหมูครับแบบสิงคโปร์อ่ะคือซื้อเขาเป็นแบบเป็นซองมาแล้วก็เอามาต้มเองอร่อยเลยนะครับร้านดังๆครับทรงฟาน่ะอืมมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ เดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มสุกี้ลงไปเลยนะครับอืม อืมมีเป็ดย่างเลยครับ อืม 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 ที่สุดเลย มีทอดไหม้นิดนึง <laughs> มันจะไม่เหมือนหมูกรอบนะครับมันจะมีความหอมของขาหมูเยอรมันอ่ะ อื้อหือ เขาหมักมาเรียบร้อยแล้วครับ อร่อยมากทุกคน มันจะมีกลิ่นของรากไม้เหมือนซินนามอนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม อืมจิ้มซีฟู้ด จะได้ไม่เลี่ยนมากครับ อืม อืม เข้ากันเข้ากัน ไปหาอะไรมากินด้วยกันนะครับทุกคน ลอกมันกินเลย ลอกหนังมันกินก่อน สดชื่นมาก หนังเขาจะมีความนุ่มนิ่มกว่าพวกหมูกรอบนะครับ มันกินเลี่ยนกินอย่างเงี้ยมันเลี่ยนๆนะครับต้องเติมจิ้มซีฟู้ดหน่อย อร่อยมาก นุ่มมาก หมูกรอบ เจ้าดัง <laughs> มันอร่อยมากทุกคน ขาหมูเยอรมัน อื้อหือ เนื้อแน่นๆ จริงๆเขาต้องกินกับพวกมันบด ผักเปรี้ยวๆช่วยตัดเลี่ยน เราก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละมาช่วย กินกับหมูกรอบด้วย มีหมูกรอบมันนั่งกิน จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ไม่รู้เขาหมักยังไงครับ จะหมักได้นุ่มมาก เนื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม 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 บางทีอาหารเหลือเยอะนะครับแต่ว่าบางทีชอบเล็มกินอย่างเงี้ยมันมีความอร่อยอ่ะ อืม อืมอ่าโอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้อิ่มอร่อยครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เพื่อนดูกันเยอะๆนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการเดินต่อไปอยากให้กี้กินอะไรบอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะสรรหามากินกันกับทุกคนครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย อิ่มมาก <laughs>